นี่มาแล้วค่ะ
เอาอันนี้ออกก่อนบ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทักทายนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์ TRACTOR โคราชและพี่อ้อยนะคะวันนี้ มาพบกับบรรยากาศไลฟ์สดที่บ้านลูกค้าค่ะ เอารถมาจอดหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะจะเห็นในภาพ นะคะจะเห็นในภาพนี่เลยค่ะ เอารถมาจอดหน้าบ้านจริงๆค่ะที่ บ้านลูกค้านะคะ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ยวันนี้บรรยากาศไลฟ์สดค่ะวันนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอประทายนะคะ เดี๋ยวให้ชมรถสวยๆนะคะให้ชมรถสวยๆนะคะวันนี้ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่บ้านประทายนะคะ บ้านประทาย นี่เลยนะคะให้เห็นบรรยากาศ เห็นบรรยากาศรถด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ นี่เลยค่ะกำลังเตรียมที่จะเอารถลงค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะวันนี้เย่ค่ะ สี่จุดหกห้า หน้ารอค่ะที่รีวิวเมื่อวานค่ะ สี่จุดหกห้า หน้ารอค่ะวันนี้มาส่งให้กับบ้านคุณพ่อจิตนะคะคุณพ่อจิตนะคะ คุณพี่นฤเบศแก่นนฤเบศแก่นนอกนะคะแล้วก็คุณแม่จันหอมค่ะแล้วก็น้องแอนค่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวจะให้ชมรถนะคะวันนี้ค่ะ <laughs> ทักทายทุกท่านนะคะสวัสดียามเช้าค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ ในมี เอฟ ซี เข้ามาแล้วเดี๋ยวให้เห็นรถนะคะเดี๋ยวให้เห็นรถนะคะสักครู่นะคะ ค่ะนี่เลยนะคะ จะเห็นโฉมมันสวยงาม ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า สวัสดีค่ะคุณแม่จันหอมนี่เลย <laughs> ค่ะอันนี้น้องแอนค่ะ น้องแอนสวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้คุณพ่อจิตสวัสดีค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะได้เป็นเจ้าของรถแล้วค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะ สี่จุดหกห้า ค่ะวันนี้มาชมบรรยากาศไลฟ์สดพี่อ้อยนะคะสงวนพงษ์ TRACTOR โคราชค่ะจัดส่งมอบรถให้กับลูกค้าค่ะวันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ยี่สิบสาม ค่ะวันที่ยี่สิบสามมกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ สวยไหมคะทุกท่าน วันนี้ลูกค้ารับอุปกรณ์สองชุดนะคะใบมีดดันดินแล้วก็ผานหก spt ค่ะ นี่เลยนะคะกำลังเตรียมเอารถลงค่ะเข้ามาชมกันหลายๆท่านเลยค่ะเข้ามาดูมาชมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ สี่จุดหกห้า เป็นรถสามสูบค่ะ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี ค่ะ หกสิบห้า แรงม้า เทอร์โบชาร์จค่ะ อินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะสวยงามจริงๆแล้วก็ยังมีหน้ากระจังหล่อเหลาเอาการเลยค่ะของสงวนพงษ์แทรกเตอร์ค่ะ จัดให้กับลูกค้านี่เลยนะคะ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงเป็นที่เรียบ <laughs> ไปชมรถกันใกล้ๆนะคะไปชมรถใกล้ๆค่ะนี่เลยนะคะ เป็นหน้ากระจังหล่อ สงวนพงษ์แทรกเตอร์ ศูนย์แปดหกสี่เจ็ดเก้าหนึ่งสามเก้าแปดนะคะเป็นเบอร์ออฟฟิศเป็นเบอร์ที่โชว์รูมนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นใบมีดของสงวนพงษ์นะคะ spt ค่ะ นี่เลยนะคะ สูงใหญ่ค่ะด้วยรูปลักษณ์รูปโฉมนะคะ รูปลักษณ์รูปโฉมของ สี่จุดหกห้า ค่ะ ใหญ่แข็งแรงค่ะ ล้อหน้านี่ สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ เลยค่ะแล้วก็ล้อหลัง สิบหกจุดเก้า สามสิบ นะคะมีเวทถ่วงล้อ หลังให้ด้วยข้างละสองแผ่นค่ะ จะเห็นมีบันไดสองขั้นเลยนะคะความสูงใหญ่ของ สี่จุดหกห้า ค่ะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะทางพี่อ้อยมาอยู่ในเขตพื้นที่บ้านประทาย บ้านประทายตำบลตลาดไทรค่ะอำเภอประทายนะคะจังหวัดโคราชค่ะ นครราชสีมาค่ะ โคราชบ้านเองจากโคราชบ้านเองเด้อ ค่ะนี่ก็จะเห็นผานไถนะคะสำหรับผานไถก็ใส่จานยี่สิบหกให้ลูกค้านะคะ ตามที่พี่อ้อยรีวิวเมื่อวานที่ทำ พี ดี ไอ นะคะ แล้วก็อันนี้ได้มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฤกษ์งามยามดีค่ะ เก้าโมงค่ะวันนี้ค่ะ บอกแล้วว่ามาทันเลิกลูกค้าแน่นอนค่ะ มาทันเลิกลูกค้าแน่นอน นี่เลยค่ะ อันนู้นจะเป็นบ้านลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเข้าไป ทาง คุณพ่อจิตจะขับ รถ เข้าบ้านค่ะ จะขับรถเข้าบ้าน <laughs> นี่เลยนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะมีใครเข้ามาหรือยังคะสวัสดีค่ะอ๋อมี เอฟ ซี เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่อ้อยทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านก่อน เอฟ ซี ขาประจำค่ะ เอ่อ น้องหมูค่ะ หล่อมาก <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะนี่คืออะไรเนาะค่ะเดี๋ยวจัดให้อีกคันหนึ่งค่ะ จะรับก่อนหรือว่าจะกลับมาที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝ้ายค่ะ ทักทายเข้ามานะคะแต่เช้าเลยค่ะ รอจริงๆค่ะรอจริงๆจะบอกให้ว่ารอจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะ พาชม น้าหลองถ่ายรูปไปเด้อ เอากล้องเอากล้องน้าหลองอ่ะถ่าย เดี๋ยวลูกค้าจะขับเข้าบ้านเลยค่ะขับเข้าบ้านค่ะได้เลิกค่ะก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศของลูกค้านะคะตอนทำพิธีขับรถเข้าบ้าน
ถ่ายคนถ่ายรถ ถ่ายรถอ่ะ
จ้ะ ไม่ไม่ได้เอากล้องมาอีกอันหนึ่งจ้ะถ่ายสวยๆเลยจ้ะ จ้ะ ด้านข้างด้านข้างตรงนี้ เต็มเต็มคัน สวยจริงๆค่ะ นี่เลยนะคะท่านใดที่สนใจอยากได้รถหล่อๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ต่อหาพี่อ้อยค่ะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะค่ะ พาชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บค่ะกำลังเคลียร์พื้นที่ จะขับ <laughs> ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ท่านดูเลิกมาแบบเป๊ะค่ะเป๊ะของท่านเลยค่ะ เตรียมที่จะขับรถนี่นะคะก็เส้นทางตรงนี้นะคะขับไปนู่นเข้าไปในเข้าไปในบ้านข้างในเพราะบ้านลูกค้าจะอยู่ข้างในค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาอันนี้แปดแสนเอ่อเดี๋ยวนะเก้าแสนค่ะขอโทษพูดผิดเก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน
แสนสี่หมื่นห้าพัน
รวม ใช่ค่ะรวมใบมีดรวมไถฐานไถมันแบบนี้เลยค่ะ
นี่เป็นเงินดาวน์นี่เป็นสด
จ๋าอันนี้อันนี้เป็นราคาเงินสดแล้วก็ลูกค้าดาวได้ค่ะดาวได้แล้วก็ส่งเป็นปีได้เลยค่ะ ค่ะก็ญาติพี่น้องนะคะมาถามราคา ก็สนใจเดี๋ยวหนูทำราคาให้เลย <laughs> มีเทอร์โบด้วยนะพ่อรุ่นนี้ มีเทอร์โบเป็นรถเทอร์โบมีเทอร์โบด้วยค่ะ ใหญ่แข็งแรงค่ะ มีระบบช่วยงานเราได้หลากหลายเลยค่ะ พี ที โอ นี่หมุนกลับทิศได้ จ้ะ พี ที โอ เวลาเราใช้ร่วมกับพวกโรตารี่พวกปั่นตัวปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังอธิบายลูกค้า เอ่อเป็นญาติพี่น้องค่ะญาติพี่น้องของคุณพ่อจิตค่ะสนใจรถค่ะ บอกแล้วว่านิวฮอลแลนด์นะคะมีระบบที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์หลากหลายเลยค่ะโดดเด่นระบบ พี ที โอ ของนิวฮอลแลนด์ก็สามารถที่จะหมุนกลับทิศได้นะคะ reverse นะคะอันนี้นะคะก็เตรียมเคลียร์พื้นที่ค่ะ เคลียร์ทาง ขับรถเข้าบ้าน ตัวนี้นี่เป็นรถสามสูบแต่ว่า อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซีนะคะ ช่วงชัก ของลูกสูบก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่คูณหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ สำหรับตัวนี้ก็น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ค่ะยังไม่รวมเบรกยังไม่รวมอุปกรณ์ยังไม่รวมหลังคาค่ะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ความยาวของตัวรถนะคะรุ่นนี้นี่ สามพันแปดร้อย เลยนะคะ สามพัน เอ่อ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะคะค่ะ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนี่คือความยาวนะคะ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักปลายแขนยกนะคะตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้า ตันนะคะ สองจุดห้า ตันหรือว่า สองพันห้าร้อย กิโลนะคะ นี่เลยจะเห็นว่าเรา ตัวนิวแลนด์นี่จะมีระบบให้หลากหลายเลยนะคะ รีโมทวาล์วค่ะ ทางเราเก็บไว้ให้ลูกค้านะคะจะแยก control เป็น control นอกนะคะ control ใบมีดกับ control ตรงตัวรีโมทวาล์วนี่แยกนะคะ ค่ะก็จะเห็นตรง drawbar นะคะจะมีตัวสไลด์ให้ด้วยนะคะนี่นะคะ Lift-O-Matic นะคะระบบยกวางฐานอัตโนมัตินะคะ นี่เลยนะคะ ความ ความกว้างของล้อนะคะจากล้อซ้ายไปล้อขวานี่อยู่สอง สองเมตรสิบนะคะ สองพันสิบ มิลลิเมตรนะคะ หรือว่าสอง สองเมตรนะคะประมาณสองเมตรนะคะ กว้างค่ะกว้างใหญ่ มันจะดูแขนแบนนะคะใหญ่มีกระบอกช่วยยกด้วยนะคะ นี่เลยมีกระบอกช่วยยกให้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะรถรุ่นนี้ค่ะใช้ดีจริงๆนี่เลยนะคะ ค่ะ พี่พี่ขับเลยใช่ไหม อ๋อโชเฟอร์ขับให้เนี่ย อ๋อ
จะเป็นคนดึง
อ๋อค่ะค่ะ แล้วแล้วอ๋อมีเชือกดึงเนาะ ข้างหลัง ก็ให้ ข้างหลังเป็นคนขับแล้วก็ทางเจ้าของรถเขาจะดึงรถเข้าบ้าน นี่เลยค่ะเป็นพิธีค่ะ พิธีรับรถใหม่เข้าบ้านค่ะ เดี๋ยว ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะ จะได้ไลฟ์สดนี่แหละค่ะจะได้เห็นบรรยากาศที่พยายามไลฟ์สดให้ดู จะได้เห็นบรรยากาศแต่ละพื้นที่ค่ะว่าเขาทำพิธีกันแบบไหนค่ะทำพิธีกันแบบไหนค่ะ ค่ะ โหเป็นตาปลื้มปริ่มจริงๆนี่เลยค่ะ <laughs> โอ้ยขนลุก <laughs> โอ้พิธี ค่ะ ก็จะมีค่ะปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่นะคะมาช่วย ลากรถเข้าบ้านค่ะลากทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะนี่เออเดี๋ยวพี่อ้อยพาชม นี่เลยค่ะ ดีใจไปกับลูกค้าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะก็เจ้าของรถค่ะเตรียม นี่เลยมีสร้อยทองค่ะ ให้ค้ำให้คูณนะคะให้ร่ำให้รวยค่ะ รับทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะมาช่วยหาเงิน เข้าบ้านค่ะ มาช่วยทำมาหากินค่ะ เป็นตาดีใจกับลูกค้าด้วยจริงๆค่ะนี่เลยค่ะนี่โอ้เอาทองเอาสร้อยสร้อยทองค่ะ แล้วก็ลากค่ะทำพิธีเหมือนลากรถเข้าบ้านค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะเข้ามาชมพิธีอันเป็นมงคลของลูกค้านะคะทุกท่านค่ะ เข้ามาชมพิธีค่ะ นี่เลย <laughs> มาค้ำมาคูณค่ะมาช่วยหาเงินหาทองเด้อค่ะ นี่เลยค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะเข้ามาชมนะคะทุกท่านค่ะพิธีรับขวัญรถใหม่เข้าบ้านค่ะตอนนี้เป็นพิธี เอ่อ จูงค่ะจูงรถเข้าบ้านนะคะ <laughs> มาได้ค่ะพ้นอยู่หลังคาไม่ติดไม่ติดค่ะมาได้ แต่ว่าใบมีดจะต้องเอาโต๊ะออกนะคะ เอาโต๊ะออกด้วย บ้านลูกค้าก็ทำค้าขายด้วยค่ะส่วนหนึ่งค่ะ ค้าขายด้วย ค่ะ ก็ทำพิธีเดี๋ยวปะพรมน้ำมนต์ค่ะ ก็มี ใบคูณใบมะยมค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ นี่เลยนะคะท่านใดที่อยากจะทำอย่างก็ได้นะคะก็แล้วแต่ละเขตพื้นที่ค่ะว่าทำพิธีแบบไหนอันนี้ก็เป็นพิธีจูงรถเข้าบ้านค่ะจูงทรัพย์สิน เอ่อเข้าบ้านค่ะมาช่วยทำมาหากินสร้างเงินสร้างทองให้กับลูกค้าค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะหาเงินล้านให้ เข้าบ้านเลยค่ะหาเงินล้านเข้าบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวเอาข่าวอีกนี่ค่ะเดี๋ยวดึงเข้าไปโน่นอีกใช่ไหม
ดินไม่ได้เอาเขาหรอกแค่นี้แหละ
อ๋อ อันนี้เอาข่าวแค่นี้ใช่ไหมคะ
อันนี้อันทำนี่เสร็จแล้วก็จะออกไปเจิม
อ๋อออกไปเจิมเลย
จ้ะ
มีเลิกไหมคะที่จะไปเจิม
ไม่มีพระครูบอกว่าก่อนเที่ยงได้หมดเวลาไหนก็ได้
ได้ค่ะ หลังคามันลงไม่ได้ค่ะอันนี้มันมันไม่ใช่เป็นตัวที่ปรับลงนะคะมันจะเป็น หลังคาที่พับ ค่ะ นี่เลยนะคะ <laughs> อันนี้มีใบอะไรด้วยค่ะคุณแม่ อันนี้มีใบอะไรด้วย
อันนี้ใบยอ
ค่ะใบยอค่ะ
อันนี้ทองพันช่าง
ทองพันช่าง
กับใบยอ
โอ้ค่ะใบยอใบคูณตะกี้มีใบคูณค่ะแล้วก็ใบมะยม
เออ ขันห้า ขันห้า
ขันห้า
เออมีทองมีหลวงพ่อรวย
นี่
อ่า
<laughs> สุดยอดเลยค่ะ
ติดหลวงพ่อรวย
ค่ะ
พระเงินพระทอง
นี่เลยค่ะสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ
แม่เอามาอยู่เด้ คุณแม่กระเป๋าแม่เอามาใส่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
หมอว่าเป็นหยัง ลงพอรวยเนี่ยเอาเดี๋ยวได้ได้ของแท้
<laughs> นี่
ของแท้อยู่
มงคลสูงสุดก็คุณแม่นี่แหละค่ะนี่ค่ะ รดน้ำให้ ประพรมน้ำมนต์ค่ะ
ยังเป็น
ได้รถสวยๆเข้ามาช่วยทำมาหากินค่ะ สร้างเงินล้านได้แน่นอนค่ะ อ๋อมันจะติดตรงนี้เดี๋ยวเนาะ นี่ค่ะ พ่อแม่ ค่ะญาติผู้ใหญ่มาประพรมน้ำมนต์ให้กับ
อย่าให้ได้นอน
รถใหม่นะคะ
อย่าให้พอคิดได้นั่งได้นอนให้
ก็ ทำไมจะไหวล่ะทางกัน งานมีตลอดนี่ ต้องหาคนขับเพิ่มเนาะงี้เนาะ ติเทียนเป็นมงคลค่ะของลูกค้าค่ะดีใจกับลูกค้าด้วยจริงๆค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
แม่
อะไรนะน้องหมูบอกอะไรนะครับคุณ
บุญมาแม่บุญมา
นี่มีมี เอฟ ซี หนูในนี้กำลังดูอยู่เขาบอกให้ค้ำคูณค้ำคูณรวยๆเขาช่วยอวยพรด้วย ค่ะขอบคุณนะคะน้องหมูขอบคุณนะคะ
ผ้ามั่งผ้ามีผ้ารวยๆ
จ้า เขาถามว่าบ้านนี้บ้านนี้มีลูกสาวสวยไหม สวยนี่ เขาหยอกเล่น อยากมาอยู่นำ สวยจริงๆกันนี่โอ้
ลูกสาวหมดแล้วเดี๋ยวตาหลานสาวกำลังเป็นเบี้ยอยู่
เหลือแต่หลาน
เสือเนี่ย
ทักทายนะคะทุกท่านวันนี้ พี่อ้อยอยู่ที่บ้านประทายนะคะบ้านประทายตำบลตลาดไซค่ะอำเภอประทายค่ะ นครราชสีมานะคะเอารถมาส่งให้กับ คุณพ่อจิตคุณแม่จันหอมค่ะ คุณพ่อจิตคุณแม่จันหอมค่ะได้อุดหนุนรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์ค่ะ
จิตจิตแอนจิต
ที ที สี่จุดหกห้า จากสงวนพงษ์ TRACTOR นะคะ ค่ะให้มาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน คุณแม่จันหอมคุณพ่อจิตนะคะได้มาช่วยหาเงินหาทองก็ เออท่านก็มีรถ TRACTOR เล็กอยู่แล้วคันหนึ่งแล้วก็ทำธุรกิจอัดฟาง
นี่นี่มันบ่เคยเห็นมีเดียวบ่เคยเห็นหอม
ค้าขายด้วยทำหลายอย่างเลยใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
ทำอะไรด้วย
เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเลี้ยง
เหมือน โอ้มันเหมือนหนูจะบอกไว้หมดเลยว่าโอ้ทำเยอะมากทำทุกอย่างเลย
เออทุกอย่าง
คนขยันนะคะคนขยัน
เออคนขยันเอาทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ใครท่านใดที่ดูอยู่นี่เอาเอาเป็นแบบอย่างได้ค่ะทำทุกสิ่งอย่าง
มีวัวมีหนองปลาห้าไร่อืม
ค่ะ มีอยู่มีกินแน่นอน บ่อปลาก็ตั้งห้าไร่เลยนู่นนะ
เออลงปีกายนี่ลงโอ้ยจะปลาเยอะ
ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรารู้จักออยู่รู้จักทำเนาะค่ะยังไงก็
หลวงพ่อรวยแล้วนี่นะ
พอกินค่ะ เหลือแน่นอนค่ะ
ปีกายนี่ก็ไปออกรถอัดสร้างปีนี่รวยแล้วเอาอีกคัน
นั่น เอารถใหญ่อีก <laughs> ปีหน้าปีหน้าเอาใหญ่กว่านี้อีกเด้อเดี๋ยวหนูจัดให้
เอาเครื่องบินเอาเครื่องบิน
เอาพี่น้องเครื่องบินนะ
จะเอาเครื่องบิน
นั่นเลยนะคะเจ้าของรถค่ะคุณพ่อจิตค่ะ เออเป็นตาชื่นมื่นค่ะ ดีใจด้วยกับลูกค้าค่ะ
ล้านสาม พันพุทธเก้า ยาวเนี่ย
เอาลองเดี๋ยวป้ายมาถ่ายรูปเอาของลงมาเลยนะพวกป้ายดาอะไรดาค่ะ
เอาคุณก็ใช่
นี่เลยนะคะ ก็จะเป็น ค่ะ ลูกค้า ค่ะญาติพี่น้องข้างหลังกำลัง ข้างหลังจะกำลังจะสร้างบ้านอีกหลังนี่แม่
ไหน
จะกำลังจะสร้างบ้านนี่
บอกว่าทำที่จอดนี่แหละ
อ๋อทำที่จอดค่ะ
เพราะว่าก็ถึงคันนั้นสองสามคันเต็มพอดี
ค่ะ <laughs> เต็มพอดีค่ะทำทุกสิ่งอย่างเลย บ้านหลังนี้
แต่คันนั้น
บ้านคนบ้านคนขยัน
บาง
<laughs> ค่ะ
ขยันไม่ได้นนั่งดอก
ค่ะ
วิ่งถ้ากินมา เออเอาหอดหมาลงเฟซเอา
<laughs> ค่ะ ก็นี่เลยนะคะพี่อ้อยก็อยู่ในเขตพื้นที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เอาลูกมือไปนั่งกัน
นี่นะคะ ได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะทำเอ่อเอกสารแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปกับลูกค้านะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามการไลฟ์สดของพี่อ้อยมาตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็ได้ส่งมอบทำพิธีกับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ดีใจกับลูกค้าค่ะ ให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
แก็บมาแม่
แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ชมอยู่นะคะ ที่ติดตามพี่อ้อยอยู่ร่ำร่ำรวยๆเหมือนกันนะคะ ดังลูกค้าที่พี่อ้อยส่งรถนะคะ ค่ะ วันนี้มาส่งมอบรถ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ หกสิบห้า แรงม้านะคะ ใบมีดผานหกค่ะ ให้กับคุณพ่อจิตคุณแม่จันหอมนะคะ ที่บ้านประทายค่ะตำบลตลาดทรายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ ยังไงพี่อ้อยขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากติดตามเฟซ เพจ Facebook ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เย้
อยากอายเพื่อน เนี่ยคนนี้ก็
เป็นไรเป็นไร
ทำโชว์เฉย
นี่ใช้เนี่ย
เนี่ยมันโต๊ะ
สี่จุดหกห้าหน้าหล่อสี่จุดหกห้าหน้าหล่อเด้
จะร้องเพลงใส่เขาฟังอยู่แล้ว
หลายจะร้องเพลงเนี่ยเพลงนี้มันบ่ม่วน
มาบ้านลูก
เงียบเงียบ